รถที่มีฉายาว่านางฟ้า ท่านผู้ชมคิดว่าเป็นรถรุ่นไหนครับผม ต้องรถรุ่นนี้เลยครับ Honda Civic FD คันนี้นะครับผม โฉมนี้เป็นโฉมนางฟ้านะครับ และคันนี้บอกเลยว่าสภาพนี้นางฟ้าเช่นกัน เป็นรถ Honda Civic หนึ่งจุดแปดอี Navi ปี ศูนย์แปดจุดศูนย์เก้า คันนี้เป็นรุ่นไฟอ่า Minor Change แล้วเป็นไฟแปดเหลี่ยมเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านหน้าด้านท้ายตัวรถบอดี้บอกเลยว่าเดิมสุดๆ ตัวรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อตัวถังกรอไมล์แน่นอนคันนี้มือเดียวนะครับผมสภาพภายเนี่ยเนี่ยผมบอกเลยว่ากริบมากๆนะครับ ทั้งเบาะหนังพวงมาลัยหรือแม้แต่จอนะครับผมก็ยังเป็น standard เดิมๆ เลขไมล์หนึ่งแสนสามหมื่นกว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะครับ สภาพนางฟ้าแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับผมมาดูในส่วนด้านท้ายเห็นไหมครับ จะเป็นไฟแปดเหลี่ยมแล้วนะ เป็นตัว Minor Change แล้ว นี่โครงสร้างด้านหลังนี่การันตีให้เลย ไม่มีชนอุปกรณ์เครื่องมือครบ นี่ดูตรงนี้ ไม่เคยผ่านการใช้งานนางฟ้ากริบๆนะครับผมการันตีให้เลยว่ารถคันนี้เนี่ยสุดยอดมากๆแห่งความสวยแล้วก็ในความเดิมนะครับ ราคาเพียงแค่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทไม่ขายนะครับ ถ้าท่านผู้ชมดูคลิปนี้อยู่เอาไปเลยครับ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ย้ำ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ถ้าสนใจให้รีบเลยนะครับ สแกน คิว อาร์ Code ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลย รถสวยรถดีต้อง BT Perfect Car